คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคายมากมาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปจำ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดี ขอบคุณครับ
โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม DOORS Doors หรือเกมประตูนั่นเองครับผมก็เป็นเกมที่หลายๆคนนะบอกว่าพี่ครับพี่ครับเล่นเกมดอหน่อยครับพี่วันนี้ก็เลยมาจัดให้ฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นเกมผงเกมผีอะไรมันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับผมก็มาไปกันเลย เกมผีมันก็ไม่ได้น่ากลัวไปทุกเกมหรอกจริงๆอย่างมากก็ jump scare ให้ตกใจเล่นๆก็แค่นั้นแหละ ปะโถ มาเกมผีตอนตี 5เพลงแม่งมีลิขสิทธิ์ปะเนี่ยโอ้โห และเป็นมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่ง ไม่ค่อยชอบเลย มุมมองนี้มันก็จะเวียนเวียนหัวนิดนึงนะ ก็ทนทนกันหน่อยอะไรเนี่ย ห้องนี้อ้าวบอย บอยโอ้เรียกบ่อยก็ไม่ออกมา อ๋ออันนี้กดย่อนั่นกุญแจใช่ไหม ไปห้องไหนอ่ะ นี่ชั้นหนังสือมีอะไรบ้างไม่มี อ๋ออันนี้ห้องนี้ล็อก นี่ไงหยิบกุญแจไปเลยฮะ ปั๊บย่อเอิบขาย อ้าวอ๋อต้องกดค้าง ปั๊บเปิดประตูมาห้องแรกที่เรามาเจอ ในตู้มีอะไร
Nope.
อ๋อในตู้ไว้แอบโอเคโอเคเข้าใจได้มีทางลับปะเนี่ย โอเคโอเค ไป อันนี้ก็มีแต่ชั้นหนังสือโอ้โหถ้าเป็น Minecraft นี่แบบคือทุบทุกชั้นน่ะบอกเลย มา อ่ะอันนี้อะไรอ๋อเปิดได้เหรอ ปั๊บโอ้มีตังค์ด้วยกูรวยแล้ววันเนี้ย เปิดมา ดินสอ3แท่งเอาไปทำอะไรอ่ะอันนี้ทำอะไรได้ The painting is titled Temple อ๋อ ภาพนี้ชื่อว่าวัด แม่ง ไม่มีอะไรเลย นี่อะไร Catching Fish Caught อันนี้ตกปลารูปตกปลา ไปห้องที่6อ่ะห้อง006เอ้ยไม่ใช่ห้องเดี๋ยวต้องเรียกว่าประตูใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว ไฟฉายเก็บได้ปะเฮ้ยเก็บได้ว่ะเย็ดเคกูมีไฟฉายละ เสียงใครเคาะประตูเมื่อกี้ ตรงไหนอ่ะ ก็มีประตูบานเดียวงั้นก็ไปเลยฮะ ดูดิเมื่อกี้ใครเคาะ ไม่มีเหรอ แล้วคนเคาะไปไหนอ่ะ โอเคประตูบานนี้เปิดอยู่ มันต้องมีกุญแจดิเพราะตรงนั้นมันมีตรงนั้นมีประตูที่ล็อกอยู่อ่ะ กุญแจ กุญแจ กุญแจอยู่หลังภาพป่ะ เกมนี้มันมีแบบซ่อนไว้ในภาพไหม หรือว่าซ่อนไว้บนชั้นหนังสือมีไหมไม่มีนะ โอเค เอ้า อ๋อ นึกว่าจะไม่มีที่เก็บแล้ว โอเคมา เอ้าเปิดดิเฮ้ย ไขเข้าไป ไม่มีอะไร มีจดหมายรักหนึ่งอัน อ้าวอันนี้ไม่มีเก๊ะอันนี้ก็ไม่มีเก๊ะโอเคหมดยังหมดแล้ว เฮ้ยประตูเปิดเองด้วย กูต้องไปทางไหนทางขวาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราสำรวจก่อนอ้าวเปิดมาเจอกุญแจเลยเหี้ยดวงดีจัดดวงเกมเมอร์อ่ะเปิดปุ๊บก็คือเจอได้เลยอ่ะครับนี่แหละเขาเรียก skill ติดตัวของเกมเมอร์มันจะเป็นอย่างนี้แหละฮะคุณผู้ชม เอ้าอ๋อต้องเลือกกุญแจก่อน อุ้ย เย็ดเช่ฝนตกด้วย เชี่ยเชี่ยอะไรอ่ะมีคนเคาะเรียกด้วยอ่ะ เชี่ยเสียงอย่างนี้เสียงอย่างนี้ ไอ้สัตว์เสียงอย่างนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนใช่ไหม ว่าแล้วไอ้เหี้ยดีนะกูเข้ามาแอบทัน เราต้องไปทางไหนนี่เหรอ ทำไมมันต้องพาเรามาทางอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ไปแบบสว่างสว่างไม่ได้เหรอวะ อ่ะ อันนี้ประตูพังไปทางนี้แล้วกัน โอเค โอ้ เอ้ย มันกระพริบแบบเมื่อกี้หรือเปล่า มันจะมีตัวเมื่อกี้ออกมาอีกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เชี่ยห้องเชี่ยอะไรเนี่ย มีแต่ตู้เต็มไปหมด หลอนเหมือนกันนะเนี่ยมันจะมีตัวอะไรออกจากตู้ไหม ไม่มีว่ะโอ้ชิวชิว โอเคไม่มีของให้เราเหรอ โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เก็บไม่ได้ ไปต่อ ห้องต่อไปห้องที่16เป็นยังไง อึ๊บอึ๊บ มันก็เหมือนในห้องที่เราเคยผ่านมาคล้ายๆนะ แม่งหลงทางอีกแล้วเรื่องหลงทางไว้ใจผมฮะ โอ้ ถ้ามันมีอะไรโผล่ออกมาจากประตูนี่กูจะไปทางไหนดีวะเนี่ย หาทางหนีก่อนโอเคโอเคทางนี้ได้อยู่ โอเคไม่มีอะไรจากประตูมานะ ตรงนั้นมีตู้ให้เราหลบ เข้าได้ไหมไม่ได้โอ้ประตูปังประตูพังก็เข้าไม่ได้เหรอ แล้วอันนี้โอเคมันชัดเจนแล้วแหละมันให้เรามาหากุญแจในห้องนี้แน่นอน มันจะต้องอยู่สเก็ตนึงแหละกุญแจ นี่ไง ง่ายเกมอะไรง่ายแท้ โอ้โห รูปซ้ำๆโอ้โถเอ้ย มียากกว่านี้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไอเชี่ย ดีนะกูแอบทาน มันคือตัวอะไรวะ แม่งตัวอะไรเอ้า ทางตันในชิบหาย ฮะ หรือว่ามีทางลับ มันก็มีแค่ตู้อันนี้อันเดียว แล้วให้กูไปไหนวะ หรือกูต้องเข้าไปในกองไฟ อ่ะ ก็เข้าไม่ได้ เอ้า เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ช่องนี้แปลกๆ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว ดีนะกูเป็นคนช่างสังเกตโถเอ้ย ง่ายไป โอ้ easy บอกเลยปริศนาแค่เนี้ย ทำอะไรยอดนักสืบโคตวยไม่ได้หรอก มีอะไร ห้องนี้เป็นยังไง อ๋อให้หากุญแจเพื่อไปเปิดบานนู้นโอเค ชิลฮะ โอ้โห เจอกุญแจละ กูเตรียมไม้ไว้หวดผีละ คือแบบเจอปุ๊บฟาดเลย มา คือเกมมันกระจอกเกินว่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ อะไรเนี่ยอ้าว มีสวิตช์ให้กูกดแล้วยังไงต่อ ไปทางนี้ป่ะ อ่ะ แค่นี้เหรอ โอ้ยง่ายเกิน เชี่ยเชี่ย ไม่ได้แดกกูหลอกกูรู้ทันมึงแล้ว เขารู้ทันกันหมดละ มีเชี่ยอะไรอ่ะ มันมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นปะวะ แวบก่อนละ สรุปเมื่อกี้แอบไปมันก็ไม่มีอะไรนะแค่โต๊ะเอ้ยชั้นหนังสือมันล้มเฉยๆไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยวะ แอบอยู่ตั้งนาน มาเปิดชั้นล่างก่อนเลยชั้นล่างไม่มีอะไรชั้นสองมีตังชั้นสามมีตัง ตังเจ้าตังไปซื้อตัง ก็คือยังไงต่อ ไม่มีอะไรใช่ไหมห้องนี้มีกุญแจป่ะ ไม่เว เอาแล้วคือต้องไปยังไงอ่ะ ทางนี้เหรออ๋อนี่ไงมีกระจกแตกอ๋อ เห็นไฟกระพริบไม่ได้ต้องหลบก่อน ที่อะไรอ่ะ เมื่อกี้นี่คืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะกูไปก่อนละเฮ้ย เฮ้ย เชียแล้ว เชียแล้ว ลูกตาเต็มเลย ตัวอะไรมันมองเราอยู่ หรือว่านี่คือบอสตัวสุดท้ายจบเกมแล้ว หรือยังไงอุ้ย เหี้ยตกใจหมด เอเลี่ยนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเกมมีเอเลี่ยนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย โอ้โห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  เกมนี้มีเอเลี่ยน เฮ้ยยังไงอ่ะต้องไปยังไงอ่ะ ถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ยกูไปถูกทางปะเนี่ย อ่ะอันนี้คือผ่านแล้วเหรอ อ่ะแล้วมันตามเราไม่ได้เหรอ คือแค่ประตูบานเดียวมึงทุบไม่ได้เหรอตัวมึงยังเถื่อนยังโหด โอ้ กระจอกจริงคือมึงนึกสภาพอ่ะถ้าแม่งเป็นตัวแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ไอประตูแค่บานเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่แม่งจะพังตามมาไม่ได้อ่ะ ขนาดเรายืนแบบให้เห็นเลยว่าแบบเฮ้ยกูอยู่ตรงนี้รอมึงนะ มันยังตามเราไม่ได้อ่ะเอา เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวเชี่ยนั้นจะมา แอบละกูแอบ อย่างนี้ไม่ได้เหรอวะ ไอ้เชี่ยโอ้